นี่นะครับ เต็มหม้อเลยนะครับ ลุงหว่างก็ใส่ไปแล้วนะครับ เต็มหม้ออะเนี้ยนะครับ วันนี้ก็จะให้น้องตองนะครับ อยู่เฝ้านะครับ ให้น้องตองดูแลนะครับ เพราะว่าลุงหว่างจะต้องออกไปทำงานนะครับ เดี๋ยวตอนแลงมาถ้ามันสุกนะครับ เราก็จะได้อ่อมนะครับ นี่ก็ต้มผักขี้เหล็กไว้ก่อนนะครับ เราจะมาทำอ่อมผักขี้เหล็ก ใส่หนังเค็มนะครับ รอดูตอนเราทำเสร็จนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะบอกวิธีให้น้องตองนะครับ ถ้าน้ำมันจะแห้งนะครับ ก็ให้เติมน้ำนะครับ ไม่ต้องรินก็ได้นะครับ ขอให้น้องตองเติมน้ำใส่ตลอดนะครับ ในเมื่อเวลามันจะแห้งนะครับ จนผักมันจะเปื่อยนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างกลับมา เดี๋ยวลุงหว่างก็จะทำเองครับ <coughs> ขอแค่ให้น้องตองเติมน้ำ แล้วก็ให้เอาฟืนใส่ไฟนะครับ เราจะซุปผักขี้เหล็ก ขี้เหล็ก นะครับ เดี๋ยวเราก็ตั้งหม้อไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนมันเปื่อยนะครับ มันเปื่อยแล้ว ตอนแลงนู่นแหละครับ อาจจะได้ทำนะครับ เพราะว่าลุงอาจจะต้องรีบไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงอาจก็จะบอกให้น้องตองดูแลนะครับ
เดือดปุดๆ เลย
เดี๋ยวเด้อ
สวัสดีค่ะ น้องตองก็ดูแกอ่อมผักขี้เหล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องตองก็จะมาใส่รสดีนะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิ อิโนะโมโตะนะคะ หรือผงชูรสนะคะ น้องตองก็จะมาคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะไปปิดฝานะคะ แล้วน้องตองก็จะสุมไฟเข้านะคะ
ครับ ตอนนี้ก็เราจะมาตำแตงนะครับ น้องตองก็สันข้าวเรียบร้อย กินข้าวเรียบร้อย <laughs> กินข้าวเรียบร้อย บ่ได้สันข้าว
สันข้าวคืออะไร
สันข้าวก็คือเฮาว่านำยาคู สันข้าวก็คือ
อ๋อ ยาคูสันข้าวคือกินข้าว
สันข้าวก็คือกินข้าว เราเรียกว่าบ้านป้าๆนะครับจะเรียกว่าสันข้าว
ถ้าเรากินข้าวเขาจะเรียกว่าสันข้าว
ใช่ เป็นเม็ดมะนาว ว่าเม็ดมะนาว
ข้าวต้มมันเกิดเหรอ
คือ เพราะว่านเอาทั้งมะแดนนั่นนะ มันไม่ได้ซื้อต้นมาปลูก ใช่ก็มันมีแต่เสียงนั้น เพลงต่อเลย มีแต่เสียงเพลง โอ้ยลืมไปเอามาเขือคายมาเซนำ เราต้องคลุกเคล้าแตงให้เข้ากันกับ พริกก่อน มีส้มพอไหม ตำแตงก่อนนะครับ ไปเลยนะครับตำเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ผักกระถินนะครับ นี่ให้ดูก่อนนะครับไหนเราเห็นบ่เนาะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นผักกระถินนะครับ กินกับตำแตงกันนะครับ มากันเลยมากันเลย
กินเลยโกโก้ เอาเลย แบ่งบ้างกันกัน
ไม่กินป่ะ
เอาละ
ตำแตงนะครับนี่ตำแตงแซ่บแซ่บเลยนะระหว่างซิมเรียบร้อยแล้วผม อร่อยมากเลย น้องตองก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างก็จะไปกินข้าว มา มา
เอ้า
ตำแตง
กินทำไม
อื้อหือ อร่อยมากๆ
เดี๋ยวขอไปนะ กินเลยลูก เดี๋ยวแม่มาแล้วครับ